สวัสดีค่ะน้องนก
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเรียน Affiliate Marketing กับพี่เอเป็นไงบ้างไหนเมาส์หน่อย
เครื่องมือ Affiliate Marketing ของ Giffarine นี่คือแบบใช้แล้วแบบรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยค่ะ
อือหือ
มันแบบสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันยากอ่ะ มันจะไม่แบบที่ทุกคนคิดนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันง่ายมากแค่แบบ10ถ้าคน10 15นาทีก็ทำเป็นแล้วอะค่ะ
เอาง่ายๆมีมือถือ
แค่มือถือเครื่องเดียวอะค่ะ
มีเออใช่
ก็สามารถที่จะสามารถท
รายได้
ำรายได้ทำความเข้าใจได้แบบอย่างง่าย ๆ เลยอะค่ะ
อือหือวันนี้ว้าวไหม
วันนี้ว้าวมากพลังได้พลังกลับไปเต็มๆเลยค่ะ
ได้ไอเดียในการสร้างรายได้ไหม
อยากจะบอกว่าไอเดียได้กระฉูดมากต้องรีบกลับไปเพื่อจะทำ Affiliate Marketing ของ
กลัวลืม
Giffarine อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ใช่กลัวลืมกลัวลืมแล้วพี่เอจะมีสอนในทุกๆสัปดาห์คิดว่าสัปดาห์หน้าเป็นไง
จะไม่ไปไหนเลยค่ะ จะต้องรีบมาเลยค่ะ
ต้องรีบมาเลยใช่ไหมคะอยากที่จะเรียนรู้กับพี่เอทุกสัปดาห์
อยากจะบอกว่าคนที่อยากจะเรียนรู้ Affiliate Marketing กับพี่เอเนี่ยต้องรีบมานะคะ ต้องรีบสมัครเลยเพราะว่าไม่งั้นนะเพราะคิวแน่นมากเลยคิวเต็ม คนที่อยากมาเรียนคือแบบ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันดีมากค่ะ
อุ้ยแต่แล้วอวยเกินไปละขอบคุณมากค่ะนกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ